สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำน้ำยากำจัดมดแดงมดคันไฟนะคะ ก็ส่วนประกอบที่ใช้ทำก็จะมีเกลือเป็นเกลือสมุทรนะคะ เพราะว่าราคาถูก แล้วก็ผงซักฟอก น้ำส้มสายชู อันนี้ที่เหลือๆจากในครัวนะคะ แล้วก็จะมีน้ำหนึ่งถังฝักบัวอันนี้ วิธีการทำค่ะ ก็เอาเกลือใส่ลงไป ใส่ไปในถังฝักบัวนะคะ น้ำก็เป็นน้ำสะอาดน้ำประปานี่แหละค่ะ อันนี้เป็นสูตรกำจัดไล่มดนะคะ มดคันไฟนะคะ อันนี้ดูสูตรจาก YouTube นะคะ
แล้วเรามาปรับนิดนึง
แล้วเราก็มาปรับใช้หน่อยหนึ่งมีใส่เกลือแล้ว แล้วก็มาน้ำส้มสายชูค่ะ เป็นยี่ห้อใดก็ได้นะคะ
ใช้ขวดเล็กหนึ่งขวดเล็กอะแต่ขวดเล็กนั้นมันพร่องไปแล้ว ก็เลยไปนิดนึงไม่เป็นไร
ใช้หนึ่งขวดเล็กหนึ่งขวดเล็กก็กี่ ml คะ
เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย อ่านไม่ออกมองไม่เห็น
เนี่ยค่ะใช้หนึ่งขวดเล็กอันเนี้ย ทีนี้อันนี้มันไม่เต็มก็เลยเอาที่เหลือขวดใหญ่ที่เหลือนั้นมา น้ำส้มสายชูยี่ห้อใดก็ได้นะคะ เอาใส่ในน้ำ
แล้วก็มีฤทธิ์เป็นกรด
น้ำส้มสายชูนี่มีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ มดจะไม่ชอบน้ำส้มสายชูค่ะ
แล้วเกลือเองนี่ก็จะ มีความเค็มเนาะ ความเข้มข้นของน้ำเกลือก็จะไป ไม่ให้มัน อยู่ได้นะ ไม่ให้ ดำรงชีวิตอยู่ได้
ต่อไปก็เป็นผงซักฟอกค่ะ
ก็ ใส่สัก 2-3 ช้อน พอละ
แล้วเราก็คนผสมให้มันเข้ากัน ใช้ไม้คนนะคะ ผสมให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันได้ดีอะค่ะ คนให้เกลือละลายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรังมดคันไฟนะคะ เนี่ย ที่เห็นเนี่ย อ๋อเต็มเลยตรงก้นโอ่งอีก เนี่ยถ้าไปเหยียบนะมันก็จะคันค่ะ รังมดคันไฟอยู่ตรงนี้นะคะ รังเต็มเลยค่ะมดคันไฟ ทีนี้เราก็เปิดรังโอ้ตรงนี้อีกเต็มเลย เดี๋ยวเราก็จะพิสูจน์กันนะคะ ว่าจะกำจัดได้ไหม ทีนี้พอเราเปิด รังหมดแล้วนะระวังมด ระวังระวังมด
ทำดีๆหน่อยทำดีๆหน่อย
ทีนี้เราก็ จะเอา ส่วนผสมต่างๆที่เราผสมกันเข้ากันเมื่อกี้นี้เราก็จะ ราดลดลงไปที่รังมดนะคะ พวกนี้ก็จะฆ่า มดนะคะ ตรงนี้ตรงใกล้ๆเท้า ไม่ต้องหรอกนะเท่านั้นนะพอแล้ว อันนี้จะเห็นผลฤทธิ์เมื่อไหร่
ก็ รอดูแหละอีก 4-5 วันว่ามันขึ้นมาใหม่ไหม โอ้เกลือไม่ละลาย
โอเค เดี๋ยว 4-5 วันมาดูอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาติดตามอัปเดตดูผลที่เราทำไว้อาทิตย์หนึ่งนะคะว่าเป็นยังไงที่เรากำจัด มดคันไฟนะคะที่เราราดรถเอาไว้นะคะ มาอัปเดตดูค่ะผลงานที่เรา ทำเอาไว้นะคะว่ามีมดไหมวันนี้ก็ไม่มีมดนะคะ ดูค่ะ ดูซิมีมดไหม ลองดูหน่อย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะมดเต็มไปหมดเลย ไม่มีมดเลยนะคะเนี่ย มดไม่มีหายไปหมดเลยค่ะ ได้ผลนะคะวิธีนี้ เนี่ยค่ะมดไม่มีเลยนะคะ ลองเอาไปทำดูกันนะคะวิธีการกำจัดมดคันไฟค่ะบ้านใครมีใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะประหยัดปลอดสารเคมีด้วยค่ะ นะคะไม่เป็นอันตรายต่อเรา นะคะ ลองเอาไปทำดูค่ะค่ะสวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่มีมดเลยนะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะมดคันไฟขึ้นเต็มไปหมดเลยวันนี้ไม่มีเลยค่ะได้ผลจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆลองนำไปใช้ดูกันนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ